ดูนะครับพี่น้อง สองสายพันธุ์นะครับ ดูจะบักกับ จะเฟรนช์ เซเชียนอะไรเนี่ย นอนเฝ้า ไอ้หน้าย่นเลยนะครับ ดูหน้าก็น้อย หมาประหลาด ยิ้มก็ไม่ยิ้ม อันอันนี้ก็ นอนเฝ้าพี่นะครับ ไอ้ตัวที่เป็นพี่นะครับ แต่คนละสายพันธุ์นะครับพี่น้องสองสายพันธุ์นะครับ แต่เจ้า เจ้าตัวนี้ไม่สนใครเลยครับ ไอ้กระป๋องเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม ใช่ไหม ฮะ เฟิงจิว หนูไม่สนใครเลย หนูดื้ออย่างเดียว อยู่หนูตัวเดียว ฮะเฟิงจิว ไม่สนใครเลย ฮะฮะ ไม่สน ไม่สนใครเลย ไม่ยุ่งกับลุงนะไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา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  นั่นแหละเองอยู่นั่นแหละ ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นด้วยแล้ว ลุงจะไปอาบน้ำแล้ว เองดูพี่เขาสินะ ดูพี่เขาสินะ ดูไอ้ที่เลี่ยนกับไอ้ ย่องตอดไอ้ย่องตอดโดนครอบ ไม่ใช่อะไรที่ครอบนะครับคือ เขาชอบตะกุยคันนะก็ตะกุยจนเป็นแผลนะครับ ตอนเที่ยวไปฝากไว้กับ น้องสาวไปฝากไว้กับหมอ ตอนเขาไปเที่ยวระยองอ่ะ หมอเขาก็เลยครอบให้นะครับฝากไว้กับหมอสามวันนะพวกนี้ ไอ้ไอ้จะสามตัวเนี่ยครับ เนี่ย ก็จะคือผมจำกี่ดื้อนี่ จำสดนี่เพิ่งจิ๋ว ฮะ เอ้ย รู้เรื่องเลย ไม่สนใครเลย เพิ่งจิ๋ว จิ๋ว อ่ะ อ่ะอ่ะทำไมเบลอเงี้ยเพิ่งจิ๋ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่มีใครเล่นด้วยเองอ่ะเขานอนหมดแล้ว ฮะเองไม่ยอมนอนเนี่ย ฮะพี่เขานอนหมดแล้ว หืม ไม่ต้องมาหาเลย <laughs> ไม่เล่นด้วยเองนะเนี่ย ไม่ได้มาเล่นด้วยไม่มีใครเล่นด้วยอ่ะ ยังไงล่ะฮะ เอ๊ะไม่มีใครเล่นเองอ่ะเออ